ต่อไปมาดูเครื่องมือวัดทางไฟฟ้าครับ เครื่องมือวัด ทางไฟฟ้า มันจะมีอยู่3ชนิด ชนิดพื้นฐานเลยที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้วัดปริมาณทางไฟฟ้าตั้งแต่อดีตกาลเลย ตัวนั้นคือกัลวานอมิเตอร์ กัลวานอมิเตอร์ กัลวานอมิเตอร์เนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว G และวงกลม นะครับ กัลวานอมิเตอร์ก็มีความต้านทานของมันเรียกว่า RG เดี๋ยว ใส่นี้ก่อนดีกว่า RG ก็คือความต้านทานของกัลวานอมิเตอร์
ทำไมตัวจี
ตัว G กูก้องเขียนแปลกๆเหรอ ตัว G ใหญ่ไง หนูดูเป็นอะไรวะเนี่ย หนูดูเป็นในนั้นอีกเหรอ
ไม่ใช่
หนูดูเป็นในนี่เหรอ
ก็แก๊กก็แก๊ก
ทุเรศจังเลย
ไม่ใช่
โอ้ยตายตายตาย ตายตายกูก้องว่าเอ๊ะตั้งแต่สอนมาไม่มีใครทักตัว G ของกูก้องเลยว่าตัว G ดูแปลกๆ
หนูไม่ได้คิด
หนูก็มาทักตัว G ของกูก้องว่าตัว G กูก้องดูแปลกๆเออนะ มันดูว่าดูแปลกๆจริงๆด้วยเนาะ
โอ้ย
อ้าว RG เป็นความต้านทานของกัลวานอนะครับ ของกัลวานอมิเตอร์ โอเค เอา ทีนี้ กัลวานอมิเตอร์เอาไปวัดอะไรบ้างครับกัลวานอมิเตอร์นี้เอาสามารถนำไปวัดได้ทั้งกระแสและแรงดันเลย ไอตัวกัลวานอมิเตอร์เนี่ย นำไปวัดกระแสก็ได้ วัดกระแสก็ได้ครูก้องเขียนเป็น I เลยได้ไหม นำไปวัดกระแสก็ได้หรือนำไปวัดอะไรครับวัดแรงดันตกคร่อมระหว่าง2จุดก็ได้ แต่ถ้าหนูจะเอากัลวานอมิเตอร์ไปวัดกระแสหนูต้องขณะวัดต้องต่ออะไรครับขณะวัดต้องต่ออนุกรม ขณะวัดต้องต่อกัลวานอมิเตอร์แบบอนุกรม ต้องต่อกัลวานอมิเตอร์แบบอนุกรม แต่ถ้าจะเอากัลวานอมิเตอร์ไปวัดอะไรครับ ไปวัด กระแสหนูก็ต้องเอากัลวานอมิเตอร์นั้น ขณะวัดหนูก็ต้อง นำกัลวานอมิเตอร์ต่อแบบไหนครับ ต้องต่อลืมต่อต้องต่อกัลวานอมิเตอร์แบบขนาน ยกตัวอย่างเช่น วงจรเป็นอย่างนี้ เอา ถ้าครูก้องต้องการวัดแรงดันตกคร่อม R ตัวนี้ครูก้องก็ต้องเอากัลวานอมิเตอร์ไปต่อคร่อม R ตัวนี้โอเคไหมครับ เพื่อที่จะวัดแรงดันตกคร่อมไอ้ตรงนี้คือวัดแรงดัน วัดแรงดันตกคร่อม R ตัวนี้ ไอ้ตรงนี้วัดแรงดัน ถ้าต่ออย่างนี้คือวัดแรงดันตกคร่อม R ตัวนี้นะครับแต่ถ้าครูก้องเอากัลวานอมิเตอร์ตัวนี้ไปต่ออย่างนี้ ครูก้อง มีความมุ่งหวังต้องการวัดอะไรครับ วัดกระแสที่ผ่าน R ตัวนี้ นี่วัดกระแส โอเคไหมคะเอาเชิญเลยครับ อาจารย์ในเมื่อกัลวานอมิเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยมันเอาไปวัดได้ทั้งแรงดันและกระแสทำไมต้องไปสร้าง โวลต์มิเตอร์กับแอมมิเตอร์อีกล่ะ เพราะกัลวานอมิเตอร์มันมีข้อจำกัด ข้อจำกัดของกัลวานอมิเตอร์ครับคืออะไรเอ่ยคือ มันวัดกระแสที่สูงมากไม่ได้ วัดกระแสที่สูงมากไม่ได้ ถ้าไปวัดเป็นไงครับพัง และมันวัดอะไรครับวัดแรงดันที่ตกคร่อมระหว่าง2จุด ที่สูงมาก ไม่ได้เช่นเดียวกันเอาไปวัดก็ พัง เอาไปวัด พัง ก็เลยมีความจำเป็นต้อง ดัดแปลง เรามีความจำเป็นต้องดัดแปลงกัลวานอมิเตอร์เพื่อไปวัด กระแสที่สูงขึ้นไปวัดแรงดันที่สูงขึ้น เมื่อเราเอากัลวานอมิเตอร์เขียนตัว G เห็นไหมเขียนไม่ค่อยถูกเลยเดี๋ยวนี้พอทักถึง เราเมื่อเอากัลวานอมิเตอร์มาดัดแปลง เพื่อ อะไรของเธอ เพื่อวัดกระแสให้สูงขึ้น ให้ได้สูงขึ้น กัลวานอมิเตอร์ก็จะถูกดัดแปลงไปเป็นอะไรครับแอมมิเตอร์ ก็กลายเป็นแอมมิเตอร์ เมื่อเอากัลวานอมิเตอร์ไปดัดแปลง เพื่อ วัดแรงดันตกคร่อม ให้ได้ สูงขึ้น ก็จะได้อะไรขึ้นมาครับก็จะได้เครื่องมือวัดตัวใหม่ที่ชื่อว่าโวลต์มิเตอร์ขึ้นมา ได้โวลต์มิเตอร์ แล้วหนูจะไปเกี่ยวข้องส่วนไหนคะอาจารย์ หนูจะไปเกี่ยวข้องในส่วนของขณะที่ดัดแปลง ต้องมีการคำนวณ หนูต้องรู้ว่าเอากัลวานอมิเตอร์มาดัดแปลงเพื่อแอมมิเตอร์ต้องทำยังไง และ เมื่อรู้ว่าต้องทำไงแล้วต้องคำนวณแล้วก็ดัดแปลงได้ด้วย เช่นเดียวกันถ้าหนูจะเอากัลวานอมิเตอร์มาดัดแปลงเป็นโวลต์มิเตอร์ หนูต้องดัดแปลงยังไงและคำนวณออกมาเพื่อให้ดัดแปลงให้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือในส่วนของ เนื้อหาที่หนูต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง ครับ ได้ไหม โอเค ดูการแปลงกัลวานอมิเตอร์เป็นแอมมิเตอร์นะครับ มาดูการปรับปรุงครับ เอาละ งั้นต่อมาเราจะพูดถึงอะไรครับ พูดถึงเครื่องมือวัดตัวต่อมาให้เล่าใช่ไหมครับได้เลยครับเครื่องมือวัดตัวต่อมาก็คือ เป็นแอมมิเตอร์ <laughs> แอมอย่าทำหน้าอย่างนั้นตา เครื่องมือวัดตัวต่อมาคือแอมมิเตอร์นะครับ แอมมิเตอร์ แอมมิเตอร์เอากัลวานอมิเตอร์มาปรับปรุงยังไง หนูต้องจำได้ว่า แอมมิเตอร์เกิดจากการปรับปรุงกัลวานอมิเตอร์ยังไงนะครับ เอาทำยังไง นี่ตัวกัลวานอมิเตอร์นะ นี่คือตัวเดิมกัลวานอมิเตอร์ กัลวานอมิเตอร์มีอะไรของเขาอยู่ครับ มีความต้านทานของกัลวานอมิเตอร์นะ ต้องการให้อะไรครับ ต้องการให้กัลวานอมิเตอร์นี้รับกระแสมากขึ้น ทำยังไงครับ ถ้าหนูเอาตัวนี้ไปต่อกับกระแสที่มากขึ้นทันทีเกิดอะไรขึ้นครับ กระแสที่มหาศาลหรือที่เพิ่มขึ้นก็ผ่านกัลวานอมิเตอร์ กัลวานอมิเตอร์พัง วิธีการครับคือสร้างทางแยกให้กับกระแสที่ต้องการไปวัด นี่คือกัลวานอมิเตอร์ เอากัลวานอมิเตอร์นี้ไปต่อกับ ไปสร้างทางแยก แล้วทางแยกนี้ไปต่อกับตัวต้านทานอีกตัวหนึ่ง เราเรียกตัวนี้ว่าตัว shunt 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 ความต้านทานของตัว shunt ก็คือใช้สัญลักษณ์ RS ทั้งชุดนี้เรียกว่าทั้งชุดเลยนะครับ เนี่ยครับ ทั้งชุดนี้เรียกว่า แอมมิเตอร์ครับ ที่เส้นประเนี่ยครับเรียกแอมมิเตอร์ ทำไมแอมมิเตอร์ถึง รับกระแสได้มากกว่ากัลวานอมิเตอร์เมื่อวัดกระแสครับ เพราะเมื่อกระแสมากขึ้นมาพอมาถึงทางแยก มันก็ถูกแยกไปที่อะไรครับ ที่ shunt ที่ shunt แล้วกระแสที่เยอะๆมันผ่านกัลวานอมิเตอร์ไหม ไม่กัลวานอมิเตอร์พังไหมไม่พัง นี่คือวิธีครับ งั้นกระแสที่ต้องการวัด I ที่จะวัด จะถูกแยกเป็นอะไรครับจะถูกแยกเป็น2ทางคือกระแสที่ผ่านกัลวานอมิเตอร์ IG กับกระแสที่วิ่งมาผ่านอะไรครับ ผ่าน shunt กัลวานอมิเตอร์เมื่อถูกดัดแปลงเป็นแอมมิเตอร์ก็จะวัดกระแสได้มากขึ้นเพราะมีทางวิ่งทางเบี่ยงให้กระแสที่มากๆนั้นหลีกหนีกัลวานอมิเตอร์ออกมา สรุปครับ สรุป หนูมีกัลวานอมิเตอร์หนูเอามาแปลงยังไงให้เป็นแอมมิเตอร์ครับ เอา shunt มาต่อขนานถูกไหมครับ shunt คือความต้านทานตัวหนึ่งนะ นำ shunt มาต่อขนาน คำว่ามาต่อขนานนี่คือมาเป็นการดัดแปลงในตัว แอมมิเตอร์นะครับไม่ใช่เอาไปวัดนะครับ ขณะเอาไปวัดก็ต้องเอาแอมมิเตอร์ไปต่ออะไรครับต่ออนุกรมกับสิ่งที่วัดอยู่ดี ถ้าวัดกระแส หนูต้องเอาไปต่ออนุกรมแต่ตรงนี้ที่คำว่าขนานนั้นคือหนูดัดแปลงไม่ใช่เอาไปวัดนะครับหนูดัดแปลงไม่ใช่เอาไปวัด ให้หนูเข้าใจครับ ตัว shunt นี้จะมีค่าความต้านทานค่อนข้างต่ำครับ RS เนี่ย จะมีค่าต่ำๆทำไมมีค่าต่ำๆครับ เพราะในเส้นที่มีความต้านทานน้อยๆกระแสจะแบ่งมาเยอะถูกไหมครับ ที่มีค่าความต้านทานต่ำๆเพื่อเรียกให้กระแสมันมาทางนี้อย่าให้กระแสไปผ่าน กัลวานอมิเตอร์นะครับ การคำนวณครับคำนวณยังไง เดี๋ยวหน้านี้เว้นพื้นที่ตรงนี้ไว้เขียนสรุปครับ การคำนวณยังไงครับ เกิดวงขนานขึ้นมาใช่ไหม ในวงขนาน แต่ละเส้นเป็นยังไงครับ I คูณ R ในแต่ละเส้นเป็นไงเท่ากัน ปกติเขามักจะให้คำนวณว่าต้องต่อชั้นเท่าไหร่ถ้าต้องการไปวัดกระแสเท่านี้ งั้นในวงขนานนี้หนูจะได้ว่า IG คูณ RG เท่ากับ IS คูณ RS ถูกไหมครับ คิดในใจนะงั้น RS เท่ากับ IG คูณ RG ส่วน IS จากรูปเนี่ยหน้านี้ไม่เอาหน้านี้เขียนทดให้ดูเท่านั้นหนูจะได้ว่า IG คูณ RG เท่ากับเท่าไหร่ครับ I ชั้นคูณ R ชั้นงั้น R ชั้นเท่ากับเท่าไหร่ครับ IG คูณ RG ส่วนอะไรครับ ส่วน I ชั้น แต่ I ชั้นเท่ากับเท่าไหร่ล่ะใช้ธรรมชาติของกระแสครับ I ชั้นเท่ากับเอาใหม่นะ I วัดเท่ากับเท่าไหร่ครับ IG บวก I ชั้นถูกไหมครับผลรวมกระแสเข้าจุดเท่ากับผลรวมกระแสออกจากจุด งั้น I วัดเท่ากับ IG บวก I ชั้นงั้น I ชั้นก็เท่ากับ I วัดลบ IG ได้ไหมครับ งั้นตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น I วัด ลบ IG ได้สูตรแล้ว โอเคไหมคะ งั้นถ้าอยากทำได้ทันทีถ้าไม่อยากจำสูตรก็อะไรครับใช้เทคนิคสำหรับการคำนวณในวงขนานซะใช่ไหมครับแต่ถ้าไม่อยากตั้งสมการก็จำไปเลยก็ได้ สูตรที่เราใช้ในการคำนวณคืออะไรครับ R ชั้นเท่ากับเท่าไหร่ครับ IG คูณ RG ส่วนอะไรครับส่วน I ที่วัดลบอะไรครับส่วน I ที่วัดลบ I อะไรครับ IG นี่คือสูตรที่ใช้ในการคำนวณ ก่อนจดนิดนึงครับ แอมมิเตอร์เมื่อนำไปใช้งาน ต้องต่อแบบอะไรครับ ต้องต่อแอมมิเตอร์ แบบอะไรครับแบบอนุกรมนะครับ หนูอย่ามามั่วกับตรงนี้นะครับเนี่ยนำชั้นมาต่อขนานนำชั้นมาต่อขนานนี่คือการดัดแปลงกัลวานอมิเตอร์เป็นแอมมิเตอร์แต่เมื่อถ้าต้องการนำแอมมิเตอร์ไปใช้ต้องต่อแอมมิเตอร์แบบอะไรครับแบบอนุกรม เขาตาหวานไงเขาตาหวาน ต่อไปมาดูเครื่องมือวัดตัวที่3ครับ เครื่องมือวัด ตัวที่3คืออะไรครับ โวลต์มิเตอร์เริ่มเย็นแล้วครับ แอร์เริ่มมาแล้วครับ โวลต์มิเตอร์ โวลต์มิเตอร์ใช้สัญลักษณ์ยังไงเนาะ V กลมนะครับอ๋อแอมมิเตอร์ลืมใส่ A กลม โวลต์มิเตอร์ V กลม เอากัลวานอมิเตอร์มาดัดแปลงพันพลือถึงกลายเป็นโวลต์มิเตอร์ครับ นี่กัลวานอมิเตอร์ใช่ไหม นะเอา R มาต่ออนุกรม เอากัลวานอมิเตอร์นั้น มาต่ออนุกรมกับ R อีกตัวหนึ่ง R ตัวนี้เรียกว่ามัลติพลายเออร์ นะครับ ไอตัวความต้านทานตัวนี้เรียกว่ามัลติพลายเออร์ เชิญครับ เอาเชิญครับเอากระเป๋ายังอยู่นี่เหรอเอาครับเชิญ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  มัลติพลายเออร์นะครับ โอเคครับ ครับผม แนะนำให้รู้จักก่อนนะครับนี่เพื่อนเพื่อนที่เตรียมอุดม นี่เพื่อนที่เป็นจมะเจอกันก็ทักกันได้ นะครับ เพื่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนที่นั่งมุมสุดชื่อกิ๊กเพื่อนคนนี้ชื่อ เดี๋ยวเพิ่งบอกบอลถ้าเจอกันก็ทักกันได้นะครับครับผมระวังยกกิ๊กมันไถให้เลี้ยงขนมล่ะนะครับ หา เล่นเล่นเดี๋ยวค่อยขอกันนะเรียนก่อน อ่าฮะ เอาละ มัลติพลายเออร์ ตัวคูณนะครับตัวคูณ มัลติพลายเออร์นะครับ แล้ว ไอ้ที่ล้อมเส้นประไว้ก็คืออะไรนั่นเองนะครับนั่นคือโวลต์มิเตอร์นั่นเองนะครับ โวลต์มิเตอร์นั่นเอง งั้นในการดัดแปลงตื่นเต้นในการดัดแปลงกัลวานอมิเตอร์มาเป็นโวลต์มิเตอร์แปลงยังไงครับ นำ multiplier ถูกไหมครับ นำ multiplier มาต่ออะไรครับตัวนี้ตัวรอไทยนะครับไอตัวย่อไทยอ่ะ ก็เขียนให้ครบก็ได้เว้ย multiplier อะไรลาว ตัวอะไรอะครับ นะคล้ายๆเนาะ ฮะ การแปลงกัลวานอมิเตอร์มาเป็นโวลต์มิเตอร์คือนำ multiplier มาต่ออะไรครับมาต่ออนุกรมกับกัลวานอมิเตอร์ ก็จะได้โวลต์มิเตอร์ออกมาโวลต์มิเตอร์คือเส้นประที่เป็นสีส้มอยู่นะครับ โอเคนะครับ ได้นะ เยี่ยมมาก ตัว multiplier จะมีค่าความต้านทานสูงมากครับ มีความต้านทาน สูงมากครับ เพราะไม่ต้องการให้กระแสมันวิ่งเข้ามาในเส้นของกัลวานอมิเตอร์เวลาไปใช้งาน นะครับ ไปอีกหน้าหนึ่งครับเดี๋ยวจะเขียนให้ดู สมมติครูก้องมีวงจรอยู่ ครูก้องต้องการวัดแรงดันตกคร่อม IR ตัวนี้ ครูก้องก็เอาโวลต์มิเตอร์มาวัดใช่ไหม เดี๋ยวครูก้องจะเขียนโวลต์มิเตอร์ให้ละเอียดให้เหมือนในรูปของอะไรครับกัลวานอมิเตอร์มาดัดแปลง นั่นคือเอากัลวานอมิเตอร์มาแล้วมาต่อด้วยอะไรครับโอ้ไม่พอเว้ย เนี่ย ตัวนี้คืออะไรครับทั้งหมดนี้คือ โวลต์มิเตอร์ เนี่ยตัวนี้ คือโวลต์มิเตอร์ เอามาต่ออะไรครับจับมาต่อเลย ต่อขนานใช่ไหมครับเวลาจะวัดต่อขนาน ทำไมต้องใส่ multiplier ตรงนี้เข้าไปเยอะๆมากครับ เพราะเวลากระแสวิ่งมา จะ ป้องกันไม่ให้กระแสหรือทำให้กระแสขึ้นไปข้างบนน้อยมากๆ กระแสเข้า ถ้ากระแสเข้านี้ถูกแบ่งเป็น I1 แล้วเป็น I2 ซึ่งในความเป็นจริงก่อนวัดมัน I2 เท่ากับ I1 ถูกไหมครับ ถ้าเราไม่เอากัลวานอมิเตอร์มาต่อเนี่ย I2 ต้องเป็น I1 ไอ้โทษที I2 ต้องเป็น I ฟังก่อนนะ ถ้าเราไม่เอาตัวนี้มาจ่อคร่อมวัด I2 นี้ต้องเป็น I ถูกไหมครับ เพราะไม่มีทางแยกตรงนี้เกิดขึ้นถูกไหมครับ I2 ก็ต้องเป็น I แรงดันที่ตกคร่อมตัวนี้ก็คืออะไรครับ V เท่ากับ IR ก็คือ I คูณ R ตัวนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามหนูเอาชุดตกคร่อมมาตกคร่อม กระแสถ้าไม่มาทางนี้ทั้งหมด มันก็ต้องถูกแยกออกไปตรงนี้ถูกไหมครับ ยิ่งแยกไปมากเท่าไหร่กระแสตรงนี้หายไปมากขึ้นเท่านั้นถูกไหมครับ เช่น ตรงนี้กระแสมา 5 หน่วย ฟังครูก้องหน่อยนะ ย้อนมาดูอีกทีหนึ่งตอนแรกกระแสวิ่งเข้ามา 5 หน่วย ตอนที่ยังไม่เอากัลวานอมิเตอร์ หรือโวลต์มิเตอร์มาต่อ ตรงนี้ก็ต้อง 5 หน่วยกระแสถูกไหมครับ สมมุติว่าตรงนี้ความต้านทาน 2 หน่วย สมมติตรงนี้ความต้านทาน 2 หน่วยนะครับ โวลต์เท่าไหร่ครับ แรงดันตกคร่อมก็2คูณ5เป็น 10 หน่วยทันนะครับ แต่เมื่ออะไรครับ แต่เมื่อครูก้องเอากัลวานอมิเตอร์ที่แปลงเป็นโวลต์มิเตอร์ หรือตัวกัลวานอมิเตอร์เองมาต่อคร่อมขนานเพื่อวัดแรงดัน จะเกิดอะไรขึ้นครับ จากที่มา 5 เจอทางแยกมันอาจจะแยกออกไปเท่าไหร่ครับ แยกไป 1 แล้วตรงนี้มา 4 ถูกไหมครับโอ้ไม่ได้สีมันเหมือนกับตัวต้านทาน เอาเป็นสีอะไรดีอะสีขาว มา 5 แล้วแยกไป 1 ตรงนี้เหลือ 4 กลายเป็นว่าอะไรครับ กระแสผ่าน R ตัวนี้ลดลงเหลือความต้านทานเหลือแรงดันตกคร่อมเท่าไหร่ครับ 8 ทั้งที่จริงแรงดันตกคร่อมเท่าไหร่ครับ 10 งั้นวัดแล้วผิดพลาดไหม ผิดพลาด ในความเป็นจริงแรงดันตกคร่อม 10 แต่เมื่อวัดแรงดันตกคร่อมได้แค่ 8 ทำไมครับ เพราะกระแสมันดันวิ่งแยกเข้าไปในนี้ทำให้กระแสจริงๆมาทางนี้ไม่เท่าเดิมทำให้แรงดันตกคร่อมตรงนี้ลดลง ถูกไหมคะ ตรงนี้งงไหม งั้นทำยังไงให้การวัดโวลต์มิเตอร์ออกมาแล้วค่าผิดพลาดน้อยที่สุด ก็พยายามอย่าให้กระแสหรือให้กระแสขึ้นไปทางนี้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้กระแสมาทางนี้ให้มากที่สุด เช่นให้กระแสขึ้นไปทางนี้เพียงแค่ 0.01 แอมป์แล้วมาทางนี้เป็น 4.99 กระแสที่ผ่านตรงนี้จากเดิมที่เป็น 5 ในความเป็นจริงผ่าน 5 เมื่อต่อโวลต์มิเตอร์เข้าไปมันผ่าน 4.99 ต่างกันเยอะไหม ไม่เยอะ งั้นแรงดันตกคร่อมก็2คูณ 4.99 ก็ใกล้เคียงกับ 10 แล้วทำยังไงไม่ให้กระแสมันขึ้นไปทางนี้ครับ ก็ยัด R ไปทางนี้ให้มันเยอะเยอะ ยัด R เข้าไปในทางนี้เยอะๆ กระแสมันก็ไม่ไป เหมือนกับน้ำไม่ไปในทางที่ท่อมันตันๆน่ะ เพราะ R ทำหน้าที่เหมือนกับตัวอุดตันนะครับ งั้นก็ใส่ R ไปทางนี้เยอะๆ กระแสก็ไม่ขึ้นไป หรือกระแสขึ้นไปน้อยมากๆ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเอามัลติพลายเออร์ไปต่ออะไรครับ อนุกรมกับ G โอเคไหมครับ โอเคนะ ได้นะครับเข้าใจความหมายนะ งั้นตัว RM หรือ multiplier จะมีค่าความต้านทานสูงมากนะครับกระแสก็จะไม่ผ่านอะไรครับโวลต์มิเตอร์นั่นเอง ได้นะจ๊ะ โอเค นี่ตรงนี้ได้นะ เวลานำไปใช้ต้องต่อแบบไหนครับเวลาเอาโวลต์มิเตอร์ไปใช้ ขณะเอาโวลต์มิเตอร์นำไปใช้ ต้องต่ออะไรครับ ต้องต่อ โวลต์มิเตอร์แบบขนาน เอาละ เหลืออะไรครับเหลือสูตรใช่ไหมเอาละ เหลือสูตรมาดูสูตรครับ ตัวนี้คือโวลต์มิเตอร์เราใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปวัดอะไรครับ ไปวัดแรงดันตกคร่อมทั้งหมดใช่ไหมครับตรงนี้คือแรงดันที่ต้องการวัดถูกไหม นี่คือ V ที่ต้องการวัด V ที่ต้องการวัดมันตกคร่อมอะไรบ้างครับ ตรงนี้มัน R multiplier แล้วก็ตรงนี้คือ RG ถูกไหมครับ RM กับ RG ต่ออะไรกันอยู่ครับ ต่ออนุกรมกันอยู่งั้นแรงดันที่ตกคร่อมจะแบ่งมาตกคร่อม RM และ RG ถูกไหมครับงั้น V วัดเท่ากับเท่าไหร่ครับก็เท่ากับ V ที่ตกคร่อม multiplier เท่ากับ V ที่ตกคร่อม multiplier บวก V ที่ตกคร่อมกัลวานอมิเตอร์ ได้นะครับ นี่ V ที่ตกคร่อม multiplier แล้ว V ที่ตกคร่อมกัลวานอมิเตอร์ ปกติเวลาจะคำนวณ multiplier ว่าความต้านทานเท่าไหร่เราจะไปโยงความสัมพันธ์ว่าต้องการเอาอะไรครับ เอาโวลต์มิเตอร์หรือเอากัลวานอมิเตอร์นี้ไปดัดแปลงเพื่อวัดโวลต์ วัดเท่าไหร่ วัดตัว V เนี่ยเท่าไหร่โวลต์ที่ต้องการวัดเท่าไหร่ งั้นจากตรงนี้ครับ จากตรงนี้ ตรงไหนอะยังไม่มีพจน์ RM ขึ้นมาเลยใช่ไหม RM อยู่ตรงไหนครับเนี่ย RM แอบอยู่ใน VM ใช่ไหม VM เท่ากับเท่าไหร่ครับ IM คูณ RM จัดรูปได้ไหม งั้น RM เท่ากับเท่าไหร่ครับ RM เท่าไหร่เอ่ย ตอบครูก้องหน่อยครับกระแสที่ผ่าน multiplier กับกระแสที่ผ่าน กัลวานอมิเตอร์เท่ากันไหม IM กับ IG เท่ากันไหมครับ เท่ากัน เหตุผลว่าอยู่บนเส้นอนุกรมเดียวกันงั้นครูก็เปลี่ยน IM เป็น I อะไรครับ IG แล้ว VG เท่ากับเท่าไหร่ครับบอกครูก้องหน่อย VG มันเท่ากับอะไรครับ IG คูณอะไรครับ IG คูณ RG ถูกไหมครับ IG คูณ RG งั้นสมการที่เราแปลงเรียบร้อยแล้วเป็นอะไรครับเนี่ย V วัดเท่ากับเท่าไหร่ครับ IG คูณอะไรครับคูณ RM บวกกับ IG คูณอะไรบวกกับ IG คูณ RG ย้ายข้างได้ไหมทีนี้ ย้ายข้างได้ ดึงอะไรออกก่อนครับ ดึง IG ออกแล้วไปหาร V วัดถูกไหมครับ ดูนะดึง IG ออกแล้วไปหาร V วัดแล้วก็เอา RG ไปลบก็ได้ RM งั้นหนูย้ายข้างหนูจะได้ RM เท่ากับ V วัดหารด้วยอะไรครับ IG แล้วลบด้วยอะไรครับ ลบด้วย RG นี่คือสูตร เนี่ยดึง IG ออกแล้วก็ไปหาร V วัดฮัลโหลโหลเสียงจะหายแล้วครับอดทนนิดนึงครับเดี๋ยวครูก้องสรุปเอาเปลี่ยนดีกว่าครับฮัลโหล เดี๋ยวเพื่อนที่เข้ามาดู เอาละมาดูกันงั้นสรุปสูตรครับ พยายามจำสูตรให้ได้ งั้นเราจะได้สูตรว่าไงครับ สูตรของเราคืออะไรเอ่ย RM เท่ากับเท่าไหร่ครับ V วัด ส่วนอะไรครับ ส่วน I อะไรครับ IG ลบ RG นี่สูตรครับ จำสูตรไปเลยก็ได้ครับมันจะได้เร็วขึ้นของโวลต์มิเตอร์ V วัดอยู่ตรงไหนครับเนี่ย นี่ ก็เอาโวลต์มิเตอร์นี้ไปวัดแรงดันตกคร่อมตรงนี้เป็น V วัด โอเคนะครับ แล้วกัลวานอมิเตอร์ก็มีอะไรด้วยครับมี R กัลวานอมิเตอร์ด้วย ได้ไหม ได้นะครับ สรุปก่อนจะ save ครับ เวลาเราจะแปลงกัลวานอมิเตอร์มาเป็นโวลต์มิเตอร์ทำยังไงจ๊ะ นำมัลติพลายเออร์มาต่ออนุกรม มัลติพลายเออร์นี้มีความต้านทานมากหรือความต้านทานต่ำครับ มาก มีความต้านทานมากนะครับ เมื่อเอามาต่อแล้วได้เป็นโวลต์มิเตอร์ เมื่อต้องการนำโวลต์มิเตอร์ไปใช้งานต้องนำโวลต์มิเตอร์ไปต่อแบบไหนครับ ต้องต่อโวลต์มิเตอร์แบบขนานขณะใช้งาน นะครับ ต่อครับ แล้วถ้าเราอยากจะวัดปรับปรุงกัลวานอมิเตอร์เป็นโวลต์มิเตอร์แล้วนำมาวัดแรงดันที่ต้องการวัด V วัด จะคำนวณมัลติพลายเออร์จากสูตรไหน สูตรนี้ R multiplier เท่ากับ V วัดต่อ IG ลบ RG โอเคไหมครับ เชิญเลคเชอร์ครับ